สวัสดีจ้า คลิปที่ สาม สำหรับ Miss Grand International ภายในปีนี้นะ ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ปีนี้อีกหนึ่งตัวเต็งที่ทุกคนพูดถึง ตอนแรกก็ไม่มีใครพูดถึงนะ แต่พอเหยียบผืนแผ่นดินไทยปุ๊บ เท่านั้นแหละ ว้าวแบบว้าวช่ำ ส่วนตัวก็มองว่าว้าวฉ่ำนะ แล้วก็วันที่ไปทานข้าวกับบอสอะชุดเอ่ยหน้าเอ่ยผมเอ่ย แล้วความสวยของนาง ความฉลาดของนาง แล้วก็ความอยู่เป็นของนางเลิศเวเนซุเอลา ชอบ ชอบนะ ฉันเห็นหลายคอมเมนต์บอก เออ ลุคลองสอง สไตล์นี้ลองสองหรือเปล่า ไม่รู้ เราก็ไม่รู้นะว่าอะไรยังไง ตอนเนี้ยกฎชเบลอะมีลุ้น top ห้า มีลุ้น top สาม ฟิลิปปินส์ไพ่พื้นดวงไม่ดี แต่ไพ่แต่ละรอบออกมาคือว้าวมาก มีสิทธิ์มงนะฟิลิปปินส์อะเดี๋ยวมาดูเวเนซุเอลากัน มองนางงามผ่านไพ่ยิปซีกับส้มมะพยากรณ์ลองดูซิว่าพื้นดวงสามใบสำหรับเวเนซุเอลาจะเป็นอย่างไรนะคะ Hola เวเนซุเอลา ไพ่สามใบอ่ะหลับตาหยิบไปเลยค่ะ ไม่รู้นะคะ ไม่รู้นะคะ The Lover The Moon และเก้าไม้เท้าโอ๊ยเป็นไรลูก เหนื่อยเหรอ เหนื่อยเหรอ ตอนแรกเห็นไพ่ The Lover ออกมาคือว้าวเลยอะเพราะว่า The Lover คือเซ็กซี่ เซ็กซ์ appeal แรงดึงดูด ไพ่ The Lover นี่มันเป็นไพ่แบบถือกำเนิด พระเจ้าสร้างโลก อดัมกับอีฟ แรงดึงดูดทางเพศ มันเป็นไพ่ที่แบบ เฮ้ย ดูแล้วว้าว ดูแล้วน่าสนใจ ดูแล้วเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์นะ ฉันต้องปิดนะแก เพราะถ้าฉันไม่ปิดเนี่ยมันจะบล็อกฉันนะ มันจะหาว่าฉันเอารูปโป๊เปลือยอะไรไม่รู้ ฉันก็งงกับระบบนะ Lover เป็นไพ่ที่ดีมาก ในเรื่องของความสวย ความงาม ความเคลื่อนไหว แรงดึงดูด และเสน่ห์ทางเพศ โดดเด่น แล้วไพ่ใบนี้ผู้ใหญ่เมตตาด้วยนะ แต่ไพ่เก้าดาบนี้เป็นอะไร เหนื่อยเก้าไม้ เก้าไม้เท้า ไม่ใช่เก้าดาบ เก้าไม้เท้าเป็นไพ่เบื่อหน่ายท้อเซ็ง เมื่อไหร่จะจบอย่างเงี้ยเหรอ มันเป็นไพ่ล้าล้า มันเป็นไพ่ท้อท้อ มันเป็นไพ่เหนื่อยเหนื่อย มันเป็นไพ่หมดไฟ หมด passion จะแผ่วปลายหรือเปล่าเวเนซุเอลาต้องมาลุ้นกัน เก็บตัวนาน ฉัน ฉันเหนื่อย ฉัน ฉันยมอ่ะ ภาษาเหนือคือฉันยมแล้วว่า อะไรอย่างเงี้ย อ่า The Moon The Moon เป็นไพ่เหงาเหงา เวเนซุเอลานี่เขาเป็นซึมเศร้ามาก่อนไหม หรือมีประวัติอะไรที่เกี่ยวกับซึมเศร้าไหม คือ The Moon น่ะมันหมายถึงความวิตก ความคิดเยอะ ความคิดมาก ความเหงา ความเศร้า พระจันทร์คว่ำหน้าน่ะ แล้วหมาหอนน่ะ หดหู่ วังเวง คิดถึงบ้าน เหงา หรืออะไร อันนี้บริบทของไพ่น่ะ The Moon เป็นไพ่เหงาเหงาเศร้าเศร้า วิตกกังวลกลัว แต่อีกความหมายหนึ่งอ่ะ ถ้าเอาแบบเป็นความหมายที่ไม่ดีอ่ะนะ The Moon หมายถึงการโดนแฉ การโดนเปิดโปง หรือการถูกใส่ร้าย อยู่ดีๆมีคนใส่ร้ายนางว่านางอย่างนั้นอย่างนี้ หรืออยู่ดีๆมีคนไปขุดประวัตินางว่าอย่างนั้นอย่างนี้หรือเปล่า แล้วอีกอย่างหนึ่งไพ่งมงายมาก ถ้าเป็นแบบ ถ้าแบบสายงมงายไปเลยนะ ไพ่ใบนี้บางทีเหมือนเหมือนโดนของ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยจะ feel นั้น แต่แบบความรู้สึก The Moon กับความรู้สึกของเก้าไม้เท้าอ่ะ ฉันว่ามันแบบ มันดูอ่อนๆอ่ะ อ่อนแรง หมดกำลัง และดูคิดเยอะคิดมากยังไงไม่รู้ว่า ทั้งๆที่ The Lover มาดีอ่ะ แรงดึงดูดดี เสน่ห์มาอะไรมา อุ๊ย เสียดายว่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน อ่ะ ยี่สิบ คนสุดท้าย ยี่สิบ คนสุดท้ายสำหรับเวเนซุเอลา ไพ่อยากบอกอะไร รอบ ยี่สิบ คนสุดท้าย หนึ่งใบ ในมือถือดาบ ปลายดาบมีมงกุฎ ก็เอาจนได้นะ ก็เอาจนได้นะ คือไพ่หนึ่งดาบเป็นสัญลักษณ์ของความพยายาม นำมาซึ่งความสำเร็จ เพราะฉะนั้นถ้าเอาความหมายตามตรงของไพ่ใบนี้ก็มงกุฎคือมงลงคือชนะเลิศ หมายถึงรอบ ยี่สิบ คนสุดท้าย ก็มีโอกาสประกาศชื่อประเทศเวเนซุเอลาเข้ารอบ Top ยี่สิบ Miss Grand International สองพันยี่สิบห้า ค่ะ อ่ะ แล้วถ้าเดินว่ายน้ำเสร็จจบเนี่ย มีโอกาสจะได้เข้าไป speech ไหม สิบ คนสุดท้ายสำหรับเวเนซุเอลาจะเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างชัดเจน แปดเหรียญก็ยังได้อยู่นะเธอ แปดเหรียญคือสัญลักษณ์ของความใส่ใจ ความตั้งใจ คนที่นั่งตอกเหรียญน่ะ มันเป็นอะไรที่เหมือน focus on โฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ตั้งใจ ใส่ใจ เรียนรู้และพัฒนา จริงๆก็คือไม่ได้มาเล่นๆ ไพ่แปดเหรียญนะเป็นไพ่ที่ดี คือตั้งใจมาจริงๆ ตั้งใจทำจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าว่ายน้ำเดินดี มีความตั้งใจ โอกาสที่จะประกาศเข้ารอบ สิบ คนสุดท้ายก็มี หรือเวเนซุเอลาจะเข้ารอบสุดท้ายเป็นคนที่แปด เพราะได้ไพ่แปดเหรียญ แล้วไพ่ใบนี้หมายถึงการเรียนรู้ การพัฒนาต่อยอด keyword สำคัญของไพ่แปดเหรียญคือทำในสิ่งที่รัก ทำในสิ่งที่รัก และรักในสิ่งที่ทำ เกิดการพัฒนาต่อยอด เกิดความรับผิดชอบต่อสิ่งที่ตัวเองทำ เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นคุณสมบัติของคนที่รักอาชีพนางงามจริงๆ แล้วอยากเป็นนางงามจริงๆ นี่คือสิ่งที่รักจริงๆ ไพ่ใบนี้ก็ถือว่าส่งผลดี เพราะก็มีโอกาสเข้ารอบค่อนข้างสูงค่ะ อ่ะ หรือจะเข้ารอบคนที่แปดก็มาลุ้นกันนะ ฉันก็พูดไปเรื่อยแหละ ไพ่มันเป็นตัวเลขแปด ฉันก็บอกอ่ะเข้ารอบคนที่แปด อะไรอย่างเงี้ยเนาะเธอเนาะ ว่ากันไปนะ ไม่ดราม่านะเธอดูกันขำๆ ห้าคนสุดท้าย ดูพร้อมกัน หกดาบเรื่อยๆ หกดาบจริงๆมันเป็นไพ่เรือแจว เรือแจวฝั่งนี้สงบ ฝั่งนี้มีคลื่น เรือก็จอยไปแจวไป เป้าหมายชีวิตก็ชัดเจน แต่พลังงานหรือ energy ค่อนข้างเบา ไพ่ใบนี้หมายถึงเรื่อยๆ สบายๆ ไม่เครียด ไม่กดดัน จะให้เข้าห้าก็ได้อะ แต่พลังงานมันน้อยไปหน่อย มันต้องแอคทีฟมากกว่านี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่เห็นความแผ่ว ความแผ่ว ความอ่อนแรง อ่อนกำลัง เหมือนไพ่เก้าดาบ เหมือนไพ่เก้าไม้เท้าเมื่อกี้เลย คือไพ่ใบนี้เหมือนแบบหกดาบเนี่ย ปล่อยจอย ปล่อยใจให้สบาย อะไรจะเกิดให้มันเกิด อะไรจะเป็นให้มันเป็น อะไรอย่างเงี้ย เป็นไพ่แบบนั้น ถ้าเป็นแบบนี้ให้ท็อปสิบก่อน ถ้าเป็นแบบนี้ให้ท็อปสิบก่อน เพราะว่าพลังงานเริ่มอ่อนแรง ขอใบสุดท้าย ไพ่อยากบอกอะไรกับเวเนซุเอลา ไพ่ใบสุดท้าย สิบดาบ ให้ท็อปสิบ ไม่รู้ว่า สิบดาบโดนแทงข้างหลังเหรอ ใคร ใครใส่ร้ายนาง ใครแฉนาง ใครขุดนาง หรือนางสะดุดล้ม <laughs> ขัดขาตัวเอง หรืออะไร สิบดาบไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ ยังไม่ work เสียดายอ่ะ เสียดายเวเนซุเอลา ถ้า ถ้าเอาจากไพ่นะ ฉันเสียดาย ถ้าเอาจากไพ่นะยะ ฉันไม่ได้เป็นคนตัดสินนะ บอสเป็นคนตัดสินนะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะ ที่ให้กำลังใจกันมาตลอด ขอบคุณที่เอ็นดูส้มมะพยากรณ์ แล้วก็ส้มมะพยากรณ์ก็ขอบคุณทุกๆคนที่น่ารักและสุภาพนะเสมอ สิ่งสำคัญในการดูนางงามคือสตินะคะ จะปั่นจะด่าจะอะไรกันไม่น่ารักอย่าทำเนาะ ก็เวเนซุเอลากายหยาบดีอะไรดีได้หมด กลัวอย่างเดียวกลัวแผ่วปลาย หรือกลัวใครไม่ปรารถนาดีขุดคุยประวัติของนางหรือเปล่าหรือยังไง เพราะฉะนั้นวันนี้ให้ท็อปสิบก่อน ที่เหลือก็มาลุ้นเอา แต่คือชอบมากเพราะสวยมากนะ กดไลค์กดแชร์นะทุกคน แล้วรอติดตามคลิปต่อไป อยากให้เปิดไพ่นางงามมิสแกรนด์คนไหนประเทศไหน พิมพ์คอมเมนต์มาเลย เดี๋ยวส้มม้าพยากรณ์จัดให้ค่ะ สวัสดีค่ะ